นี่นะครับ เรียง การเรียงไม้นะครับ เรียงแนวตั้ง แล้วก็ขวางไปให้ อย่าให้มันมีช่องว่างเยอะนะครับถ้ามีช่องว่างเยอะไฟมันขึ้นนะ ไม้มันจะไหม้ มันจะเป็นเถ้านะครับเป็นเถ้าเยอะครับมัน มีช่องว่างเยอะครับ แล้วก็ปิดฝาลง นี่นะครับฝา จากนั้นก็มาจุดเตานะครับ ผมใช้จุดใส่ถ้วยแล้วดันเข้าไปนะครับแล้วเอาฟืนยัดทีหลัง พอมันติดดีก็ยัดเข้าไปข้างล่างเลยครับใต้ ไม้เรานะ ไม้ไผ่ไม้อะไรที่มันเป็น มันใช้ไม่ได้แล้วมัน พวกนี้มันติดไฟไว เข้าไปใกล้หน่อย ดูจาก แล้วก็จุดไปเรื่อยๆนะครับ ครับเอา ใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะครับเอาจน ควันมันออกเยอะๆแบบนี้ครับควันมันจะพุ่งแรงนะครับ เราก็เอา ดิน กบรอบๆให้มันไปออกท่อที่เดียว เหลือไว้สักหน่อยก็ได้นะครับให้มันติด ไปสักพัก แล้วก็ปิดหมดเลยครับไม่ให้มันมีด้านข้างให้มันไปออกท่อตรงนู้นที่เดียว จากนั้นเราก็เอาฟืน ออกครับรอให้ควันมันออกท่อเยอะๆหน่อยแล้วก็เอาฟืนออกแล้วก็หลีหน้าเตาลงครับ ตอนแรกก็หลีลงเหลือประมาณสัก ให้มันเหลือช่องว่างสักอิฐบล็อกนะครับ พอเราจะเอาน้ำส้มควันไม้ เราก็เหลือหลีลงให้มันเหลือแค่ครึ่งอิฐบล็อกนะครับประมาณนี้นะครับช่องว่าง รูอากาศเข้านะครับ ถ้าจะเอาน้ำส้มควันไม้เราต้องมาดู ตรงท่อนี้ก่อนนะครับ เอาฝาปิดงี้เรา เปิดดูมันจะมีไอ้น้ำเหลืองๆนะครับนี่มันเป็นไอ้น้ำ ใหม่อยู่มันใส่อยู่แล้วเรายังไม่เอานะครับ รอมันออกสีเหลืองๆหน่อย เวลาเอาถ้วยหรืออะไรที่มันเป็นเหล็กนะเวลากระทบ ความร้อนมันกระทบนะมันจะมี หยดน้ำลง โอ้ยร้อน <laughs> มันจะมีหยดน้ำไหลลงแล้วเราดูที่มันเป็นสีเหลืองเราค่อยเก็บเอาน้ำส้มควันไม้นะครับนี่ครับ เดี๋ยว รอได้ที่เดี๋ยวสาธิตอีกรอบน้ำส้มควันไม้นะครับ ต่อไปเป็นในการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เราผ้าพันไว้อย่างนี้ครับเราเอาน้ำราด ท่อให้มันเปียกๆ ถ่ายคนเดียวมันจับไม่ได้ครับตรงนี้ก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับ ก็พันไว้เฉยๆให้ควันมันไปออกข้างบนนะครับ พอดีทำไปด้วยถ่ายไปด้วยมันทำไม่ได้ แค่พันไว้ให้ควันมันขึ้นเฉยๆจากนั้นมันก็ น้ำส้มควันไม้มันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับ แล้วของผมมันต่อสองท่อนมันเลยมีสองที่นะมันหยดตรงนี้ด้วย มันจะออกสี ส้มขุ่นๆแดงๆนะครับเหมือนสนิมถ้ามันใสเรายังไม่เก็บรอมันสีออกขุ่นๆนี้เราก็เก็บ แต่ถ้ามันเหนียวเป็นยางแล้ว นั่นก็เอาออกเลยนะครับ ไอ้มันไม่มีแล้วครับมันจะเป็นน้ำมันทาเป็นอะไรไปละ ตรงนี้ก็เอาผ้าชุบน้ำโปะไว้ให้มันเปียกๆนะมันจะออกเยอะ จากนั้นเราก็มาหลีหน้าเตาให้มัน แคบลงนะครับ เอาขี้เถ้าเก่าออกก่อน ข้างหน้านี้ก็เหลือช่องไว้สักนิดหนึ่งครับให้ลมมันเข้าไป ไม่ได้ไปออกตรงนู้นนะครับก็ได้น้ำส้มควันไม้ จากนั้นก็รอให้ควัน มันจะเป็นสีฟ้าๆครับแล้วก็ปิดเตาตรงนี้ก็เอา ดิน อุดไว้เลย นะครับอุดท่อปิดตรงนี้ให้สนิท ข้างหน้าก็ปิด เอาดินปิดให้มันไม่มีอากาศเข้ามันก็จะดับครับ อีกวันแล้วก็มาเอาออก แค่นี้ครับการเผาถ่าน เตา ท่อซีเมนต์ คือมันสะดวกสบายครับการเอาเข้าเอาออก ไม่ค่อยเหนื่อยเยอะจะเหนื่อยแค่ตอนทำเตา ทำเสร็จก็เผาเสร็จเราไปทำอย่างอื่นได้ ปิดมาอีกวันก็เอาออกแล้วก็ใส่ต่อมันสะดวกนะครับ ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ